สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้ซอยแซ่ย่ามเช้า
จิ้ม
เป็นจั่งใด
อยู่ครัวคือเก่าเนาะ
สุดยอดเลย ดู เดี๋ยวครับ ดีแท้ ลุงใส่อีกก่อน ของแท้ๆ เอา
แม่บักขาวอีกอยู่ เดี๋ยวไก่ออกไปตี เพิ่นว่าไปนำข่อย นำข่อย เพิ่นลัง เพิ่นไปเอายาสูบเมื่อคืนนี่
อีบอยเนี่ย
ยังสิไปตีไก่อีกอยู่
เอาไก่มันนั่นน่ะเลี้ยงบักน้อยๆ มันเลี้ยงไก่
ตัวมันอุ่น
แม่มันยังหาซื้อมาให้มันอีกอยู่ โอ้ย กูสิฆ่ากินมึงบอกมึง
หลายๆ คนกินก็ดีก็ พอเชื่อมเนาะ สดเอาพี่
แค่ผู้เดียวมันแซ่บแล้ว
พวกกินดีพวกลงกว่าสิ ประจำเนี่ย
เมนูเด็ด
มันจะทำงานยามเช้าก็โทรหาข้อย
มากคือว่าเรา
แต่ว่าไข่ก็ยามมื้อแลงอยู่ เพราะยามมื้อแลงเฮาบ่ให้ แต่ยามเช้าเฮ็ดคือ
ยามแลงคือกัน ข้อยก็บ่ค่อย
ยามแลงมันอืด กินแล้วเนาะ
ก็บ่อืด ลางเทื่อกับพ่อใหญ่เดียได้ส่งไม้อะล่างแต่ก่อนๆ ก็ยามแลงก็ดีๆ อยู่ ก็พักนี้
มันก็เป็นจังหวะมันคือกัน
เออ เป็นจังหวะคือกัน โลละ 200 พ่อใหญ่เดียไปเรียกมาตั้งแต่
นี่ครับ บ่กินข้าว
ร้านยาดองก็พอกินอยู่เลย
มาขึ้นมา นี่
ยามแลงมันเขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่ๆ หอมตัว
เอาบ่โดดจบ
เบิดแล้ว นี่เป็นจบ
เอาอีกบ่สิ เสียงกินเป็น
มีให้กิน
มีให้กิน โอ้ย ยอมเป็นยอม ยอมตายเลยเว้ย
มาฮอดก็ถือมาม่าได้สามห่อ
บ่แม่นดอก เขาก็กินบ่ได้เขาว่า
นอนหมู่จุ่มคู
มันก็สิกินได้ เห็นว่าต้มมาม่าสามห่อ
นะ
นั่งกินเบิ่งหนังอยู่นี่เหรอ
อยากสิเด้อ มันเจียนกินเจียนหม่อง
เอาลูก เอาลูก เอาเถอะ เอาอยู่บ่บักพริกอันนั้น พริกสด
เอามาโลด
อันบ่ลองคอ น้ำซุปมันเอาลองคอดี
อีแปะเขาเก็บสปอร์เอาละ พักผ่อน นั่นน่ะ
ลงนี้จาก
เอียนหลายอยู่มื้อนี้
บ่เห็นหรอก
เอียนหลายๆ บ่ เอียนมื้อนี้ เอียน
เงี้ยเงี้ย
ได้ยินเป็นหยัง
หลาย
ว่า
ปลาไหล ปลาไหล บ่มีเอียน
บอกเขามันลงเฟซอยู่ตัว
อ่ะ
บ่ มันไปหลายคน บ้านมันสิขายกับบ่อน บ่อื่นญาติเอา เห็นบ่ มันขึ้นไป เขายังต้มเย็นไม่กินอีกอยู่
กินข้าวก่อนพี่น้อง